Whoa, guess what? Another game over. I got burned, but you're the real loser.
กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ผมไม้ปอนคิงซี นี่เราอยู่หน้าเดสก์ท็อปของรายการ GGER GAMEZ นะครับ ก็วันนี้ผมมาโปรโมท channel ให้เขานะครับ ก็ channel นี้ทำเกี่ยวกับ ทำ intro นะครับ แล้วก็ทำให้ผมนะครับ นี่คือ intro ที่เขาทำให้ผมนะครับ ก็เป็นอะไรที่สวยเลยนะครับ วันนี้เขาก็ทำให้คนดังนะครับ ก็สวยมากๆเลยนะครับ แล้วเขาก็แจก skin 4D ด้วยนะครับ โปรไฟล์1รูป นะครับ ก็ แจกพวก skin นะครับ แล้วก็ทำ clip art นะครับ clip art นะ ก็แจก skin ต่างๆนะครับทำ intro นะครับ แล้วก็ cast เกมครับ Mobile Legends ด้วยนะ ก็ ทำ intro ต่างเนี่ยครับ สมัครช่องนี้ก็ทำเกี่ยวกับ intro แล้วก็ clip art นะครับ ก็ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ก็ถ้าท่านผู้ชมนะครับ ชอบช่องนี้อย่าลืมกด Subscribe ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากเขานะครับ และอย่าลืม กดไลค์นะครับ กดไลค์ด้วยนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ See you again นะครับ
Swirl.